ลง ลง โอ้ย ที่แม่นเว้ย
เทลงมา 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 เทลงมา
อย่าจับ โอ้ย อย่ายุ่งติล่ะ ไปหาเล่นไป อย่ามาขี่หลังแม่อีกเลย มันสิตก
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ มันว่าเด้ เบิ่งติล่ะ อยู่แบบเนี้ยทั้งวันน่ะ มันสิล้ม กินข้าวอิ่มแล้วก็มาวนแม่จังซี่ติ นิ่งแค่ตอนหลับ บ๊ายบาย
No มาเล่นน้ำแล้ว
ลงไป แม่ปวดหลัง โอ้ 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 มันสิล้ม โอ้ย แปะ อย่าแกล้งมันแปะ สกปรก เอาลูกออกมาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ เอาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ เอาเร็วๆ ทีเร็วๆ ออกมา ออกมา เร็วๆ โอ้ โอ้ย หนูแก้มแม่เต็มๆ เลย
ไปเอามา
มันมีนี่ ตั้มแม่นี่ หนูแก้ม ที่ตั้มแม่มึงเจ็บเลย
เดี๋ยวหนูเป่าให้ บ่เป็นหยัง หายแล้ว
โอ้ย หายแล้วอีหลีเลยที เฮ้ย เก่งแฮง อุ้ย หายเจ็บแล้ว ไปอาบน้ำไปลูกไป
ค่ะ
ถอดเสื้อผ้าอาบน้ำ เออ ถอดจาก ดึงจากหม่องนี้ติ ดึงจากข้างล่างขึ้นไป เออ ค่อยๆ ดึงขึ้น เออ ถอดกางเกง
ถอดตัวไว้แบบเกง
ถอดดีๆ ถอดไปเร็วๆ ถอดไปอาบน้ำ
แม่
ไปเร็วๆ อาบน้ำ มันร้อน
อุ๊ย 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 อุ๊ย
ไป ไปนี่ ถอดเสื้อผ้าเสร็จแล้วทำยังไง เสื้อผ้าใส่แล้วทำยังไง
คุณคะ หนูขอโทษนะคะ
ค่ะ อุ้ย อุ้ย มันกระโดดใส่เก้าอี้ มานี่ ไปเร็วๆ เอาไปเก็บ ไปแล้ว เอาไปใส่ตะกร้า